มาจ้าพี่น้อง มากินส้มมะม่วงนำกันเด้อ โอ้ยหนาว บ่แม่นกินมะม่วงแก้ร้อนเด้ กินมะม่วงแก้หนาว กินผู้เดียวคือเก่าหั่นละ โอ้ย พุ่น แซ่บๆพี่น้อง ลมกะแฮง โอ้ยหนาวกะหนาว อืม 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 โอ้ยหนาว โอ้โหส้ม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  ทั้งส้มทั้งหนาว พุ่น แซ่บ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  อืม หืม ส้ม กินผู้เดียว ว้าส้มส้มส้ม ลมแห้งแห้งพี่น้องอยู่อำ อยู่เสาไห้สระบุรีนี่ อืม จักมันยามอีหยังเนาะ หนาวมาหลายมื้อละ มื้อนี้ก็หนาวคือเก่า ก็อยู่ผู้เดียวคือเก่า กินส้มมะม่วงมื้อนี้ อืม แซ่บคือเก่านั่นล่ะ มาเด้อมาเด้อ มากินนำกันเด้อ อืม โอ้ยลมลมลม ลมแฮงคัก อยู่ทางอื่นหนาวคืออยู่เสาไห้บ่ อยู่ทางพี่หนาวคักทั้งลมทั้งอิหยัง อื้อ หือ อืม อืม อู้ส้มส้มส้ม อือ โอ้ยบ้านก็คือโยกแท้เนาะบัดนี้เนาะ บ้านก็เป็นตาหงายหลังแท้พี่น้อง ตึงตึงอยู่ลมก็ได้ อื้อ โอ้ยลมพะโล้พะงาน อยู่บ้านเฮาหนาวบ่น้อมีลมแบบนี้บ่น้อ ไปฮอดบ้านเนาะอยู่ผู้เดียว อื้อ เพิ่นฮอดลูกฮอดหลานแหละพี่น้อง มะม่วงสามหน่วย กินเบิดบ่ ส้มคัก อือ จิ้ม ข้าวคั่วหอมแดง เหนียวเหนียว มาเด้อคนทางสุรินทร์หันมาเด้อ กินอยู่ผู้เดียวได้นี่คือทอดได้มาเด้อ เออ ทั้งส้มทั้งหนาวพี่น้อง ลมแฮง อ่ะ เจ้ทางบ้านน้ำจันเพิ่นแนะนำว่าให้กินมะม่วงหลายๆ ให้กินส้มหลายๆ สิลองเบิ่งเด้อ อื้อ จักมันยามหยังเนาะพี่น้อง ยามหนาวหรือยามร้อนบ่รู้ หนาวมาหลายมื้อละ สิร้อนหรือหนาวก็กินคือเก่าล่ะ ส้มมันอยากเนาะ สิมา <laughs> อื้อ โอ้ย ส้มตายบ่เอาเรื่อง ส้มก็ส้มคักส้มแน่ อืม น้ำจิ้ม อืม น้ำจิ้มข้าวคั่ว น้ำปลา น้ำตาล ผงชูรส หอมแดง พริกป่น ข้าวคั่ว พี่น้อง แซ่บหลาย อื้อ อืม ส้มหลาย แซ่บหลาย อืม อืม ส้ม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  โอ้ย ส้มหลาย กินคือเก่าล่ะส้มก็ได้ โอ้ยลมลมลม โอ้ปิวซะเนาะพุ่นปิวไปเบิดละพี่น้อง ไปไปแล้วจังนำเก็บเอา อืม อืม มันก็ออกคือก่อนอืม ดีแต่ว่าพกผ้าพันคอลงมานำอืม วิวดีหลาย อืม ทำนี่แหละพี่น้อง กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวเบิดคือเก่า